ความจริงของเด็กไทย ค่า IQ ปกติคือ 90 ถึง 110 แต่เด็กไทย IQ เฉลี่ยเหลือแค่ 91 องค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟยืนยันเป็นเพราะขาดไอโอดีน
ใช่ครับ คนทุกวัยต้องการไอโอดีน ด้วยการบริโภคเกลือ น้ำปลา และอาหารเสริมไอโอดีน เพราะเพิ่มไอโอดีน เพิ่ม IQ
ทำตาสองชั้น เสริมหน้าอก เสริมจมูก เสริมคาง ดึงไขมัน รักษาผิวพรรณจะสวยอย่างมั่นใจแบบไหนคุณเลือกได้ ที่ศูนย์ความงามโรงพยาบาลบางมด 028670606
คุณหมอคะวัสดุในการทำคางเนี่ยมีแบบไหนคะเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านเนี่ยยังไม่รู้ว่าการทำคางมีลักษณะเช่นใดคะ
การเสริมคางก็มีหลายอย่างนะครับก็ส่วนใหญ่เราจะเสริมเมื่อคนไข้เนี่ย
ค่ะ
สัดส่วนของคางกับใบหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนของคางมันเล็กไปเมื่อเทียบกับจมูกเทียบกับหน้าผาก
ค่ะ
แล้วเราก็ทำให้หน้ายาวขึ้นทำให้มี ลูกคางขึ้น
ค่ะ
ดูมีเสน่ห์ขึ้นเมื่อเทียบกับจมูกกับคาง
ค่ะ
แล้วก็การเสริมคางก็มีหลายแบบมี ด้านหน้านะฮะขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็
ค่ะ
ขนาดใหญ่นะครับและด้านข้างก็มี
ค่ะ อ๋อค่ะก็อย่างที่แนนทำนี่ก็คือมีคุณผู้ชมหลายท่านถามว่าทำจมูกแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องทำคางเพื่อให้แมทกันอย่างเงี้ย
หลายอย่าง ส่วนใหญ่ถ้าทำจมูกแล้วคางก็ไม่ได้ยื่นนะก็ตอนนั้นจะต้องทำคาง
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
โดยทั่วไปในจมูกกับคางมักจะทำไปพร้อมกัน
ค่ะอย่างแนนเป็นต้นก็คือทำจมูกแล้วถึงจะมาทำคาง
ครับ
การที่บางคนเนี่ยคางบุ๋มแต่เขาไม่อยากคางบุ๋มเนี่ยจะต้องทำยังไงคะ
อ๋อก็ไม่ยากก็คือแก้โดยการใส่ซิลิโคนเข้าไปนะฮะแล้วก็
ใส่ซิลิโคนใช่ไหมคะ
ยกให้ผิวหนังตรงส่วนนั้นขึ้นมานะหลังทำเนี่ยคนไข้อย่าเพิ่งตกใจนะหลังทำใหม่ๆจะรู้สึกปากจะเจอนะเหมือนแม่มดหน่อยๆนะประมาณแล้วก็พูดไม่ค่อยชัด
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณสักเดือนนึงก็จะเข้าที่นะฮะเริ่มจากเรื่องคาง
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะก็มีคุณผู้ชมฝากมาถามนะคะว่าจมูกเนี่ยตอนนี้มีผู้คนมากมายเลยนะคะที่ทำจมูกกันนะคะแล้วก็เริ่มมาศัลยกรรมจมูกกันมากมายต้องใช้วัสดุแบบไหนและมีเทคนิคใหม่ๆอะไรมาอัปเดตบ้างคะ
การทำจมูกเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับแต่โดยทั่วไปนี่ถ้าเป็นคนเอเชียจมูกเราจะแบนนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนมากเราจะใช้เสริมเอาแต่ถ้าเป็นพวกแขกพวก ทางด้านยุโรปตะวันตกนะพวกนี้เราจะตัดจมูกให้เตี้ยลง
ค่ะ
หรือจะทำกองกระดูก ต่างๆนะครับวัสดุที่ใช้ก็แล้วแต่คนชอบบางคนเขาชอบแบบแข็ง สมัยก่อนก็จะใช้แบบแข็งจับแล้วแข็ง
อืม อันนี้ดูแข็งมากเลยนะคะ
ครับดูแข็งปัจจุบันนี้ก็ใช้แบบนิ่มหน่อยเราจะเหลาให้นิ่ม
อันนี้เป็นซิลิโคนใช่ไหม
เป็นซิลิโคนแบบนิ่มแบบนิ่มก็ข้อดีก็คือว่ามันจะธรรมชาติดูธรรมชาติแล้วก็เวลาจูบแฟนจูบลูกชนเล่นกีฬาต่างๆมันจะไม่
ค่ะ โดนต่อยอะไรไม่เป็นไร
เบี้ยวแล้วเหมือนสมัยก่อนเนี่ยถ้าเดินจะเสียวมากจะมีแป๊บๆนะฮะจะทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันไหลลงมาแล้วจะกด
ค่ะ อ๋อ
ผิวหนังทำให้เป็นการบุ๋มขึ้นมานะฮะ
อักเสบใช่ไหมคะ อืม
สำหรับแบบนิ่มก็ยากนิดนึงคือว่าเวลาเหลาต่างๆมันจะ
ค่ะ
เหลายากกว่าแบบแข็งนะฮะแล้วก็การใส่เนี่ยถ้าใส่ไม่ถูกเทคนิคแล้วจะโอกาสที่จะเบี้ยวจะงอจะคดต่างๆง่ายกว่านะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะต้องใช้ความชำนาญ
ถ้าเกิดทำได้ดีเนี่ยมันจะอยู่ได้ทนกว่าแล้วก็ ผลข้างเคียง
คือเหมือนกระดูกเราเลยว่างั้นค่ะ
ก็ดูเราผลข้างเคียงจะน้อยกว่า
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างต้องดูนิสัยด้วยบางคนชอบเด่น
ค่ะ
ทำเป็นคนเตี้ยแล้วก็ทำสูงหน่อยถ้าเป็นพวกเป็นคนเรียบร้อยแล้วทำให้
ค่ะ
เตี้ยนิดนึงทำแบบธรรมชาตินะครับแล้วถ้าเกิดหน้า
อืม อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเลย
กลมก็ทำแบบน่ารักข้างหน้าหน้ายาวก็ทำให้เด่นนิดนึงนะครับ
อืมคุณหมอคะมีคุณผู้ชมทางบ้านฝากถามมาว่าจะทำยังไงให้ตาสวยปิ้งอย่างนั้นเนี่ยค่ะ
การทำตาเนี่ย ก็แล้วแต่บางคนก็เป็นตาเด็กๆนะฮะ
ค่ะ
เด็กแล้วก็จะทำจากข้างใน รุ่นอย่างนานเนี่ยอายุน้อยๆแล้วก็ทำจากข้างในไม่ให้ดูแผลข้างนอกนะครับแล้วก็อาจจะมีการ เอาไขมันออกแล้วก็ให้เพื่อให้หนังตาบางลงไม่ชัดขึ้นให้ดูสวยดูเด็กขึ้นนะครับเทคนิคอย่างอื่นก็มีแล้วแต่ถ้าเป็นคนแก่หน่อย หนังตาตกก็ต้องตัดหนัง
ค่ะ
ถ้าคิ้วตกก็ต้องยกคิ้วขึ้นเลยนะฮะ
แล้วการทำศัลยกรรมตาสองชั้นนี่มีเทคนิคแบบไหนบ้างคะเห็นบางคนบอกว่าทำข้างบนแล้วต้องทำใต้ตาล่างด้วย
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูคนไข้ถ้าคนไข้ไม่มาเรื่องแผลนะฮะเราก็ทำแบบ
ค่ะ
เดิม
ค่ะ
แบบที่เขาทำทุกวันก็คือตัดหนังที่เกินออกแต่ถ้าคนไข้มาเรื่องแผลเป็นต่างๆแล้วก็มีเทคนิคทำจากข้างในนะครับทำให้ไม่มีแผลขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วมีรูปทรงไหมคะที่ตอนนี้คนไทยฮิตสาวๆไทยฮิตที่สุดรูปทรงเป็นแบบ
ก็ส่วนใหญ่จะวัยรุ่นไม่ชอบแบบเกาหลีนะฮะ
อ๋อค่ะแต่แพทย์ที่เก่งก็อยู่เมืองไทยนะ
แต่ซึ่ง คนเกาหลีก็มาทำที่เมืองไทยก็มีเราไม่จำเป็นต้องบินไปที่เกาหลีนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบเกาหลีก็คือทำแบบน่ารัก
ค่ะ
ทรงธรรมชาติไม่ค่อยใหญ่นักนะ
ค่ะ ค่ะให้มี step นิดนึงใช่ไหมคะในการทำศัลยกรรมตาใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหนคะ
ครับ ก็ทำเสร็จก็เป็นวิธีใหม่ก็ทำเสร็จก็กลับบ้านได้ล้างหน้าล้างตาได้นะฮะและเป็นวิธีเดิมก็อาจจะต้องใช้เวลาสัก4
ค่ะ
วัน
ค่ะ
นะ
มีคุณผู้ชมถามมาว่าจะมีผลกระทบกับดวงตาไหมคะ
เปลือกตาเนี่ยจะไม่มีผลกระทบกับดวงตานอกจากทำให้ตาสว่างขึ้นมองเห็นชัดขึ้นกล้ามเนื้อตาไม่ต้องทำงานหนัก
อืม ค่ะโอ้อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหลายๆข้อในการทำตาสองชั้นนะคะค่ะถ้างั้นเดี๋ยวคุณหมอฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ก็ถ้าเกิดอยากจะผ่าตัดนะพวก ความงามต่างๆก็จะดู ตัวอย่างนะครับเห็นตัวอย่างต่างๆก็เป็นของจริงนะของเขาทำนะครับอย่าทำเพราะได้ฟังมาหรือได้ยินมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะรายการว้าววาไรตี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอสุรสิทธิ์อัศดามงคลนะคะที่มาให้ความรู้กับแนนและรายการว้าววาไรตี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะการที่เราจะเลือกปรับเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายนะคะให้สวยอย่างมั่นใจนะคะเราจะต้องเลือกในโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานเท่านั้นนะคะและคุณผู้ชมก็จะต้องเลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะและคุณผู้ชมก็จะสวยอย่างมั่นใจตลอดไปนะคะแต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมออกกำลังกายและรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะจะได้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ทำตาสองชั้น เสริมหน้าอก เสริมจมูก เสริมคาง ดูดไขมัน รักษาผิวพรรณจะสวยอย่างมั่นใจแบบไหนคุณเลือกได้ ที่ศูนย์ความงามโรงพยาบาลบางมด 028670606 ความจริงของเด็กไทย ค่า IQ ปกติคือ 90 ถึง 110 แต่เด็กไทย IQ เฉลี่ยเหลือแค่ 91 องค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟยืนยันเป็นเพราะขาดไอโอดีน
ใช่ครับ คนทุกวัยต้องการไอโอดีน ด้วยการบริโภคเกลือ น้ำปลา และอาหารเสริมไอโอดีน เพราะเพิ่มไอโอดีน เพิ่ม IQ
วันนี้นะคะแนนก็มีข้อมูลดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะขณะนี้แนนก็ได้อยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระรามสูตรนะคะประธานมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณนันครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทราบข้อมูลนะคะความรู้ดีๆนะคะที่เกี่ยวกับทุนการศึกษานะคะในมูลนิธิราชประชาสมาสัยเฉลิมพระเกียรตินะคะวันนี้นะคะท่านมีอะไรที่จะมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับทุนการศึกษาบ้างคะ
ทุนการศึกษาในโครงการราชประชาสมาสัยเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
เนี่ย ความเป็นมาก็คือ วันที่2มิถุนายน
ค่ะ
พุทธศักราช 2540 เนี่ย เมื่อมูลนิธิกับกระทรวงสาธารณสุขได้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ในการกำจัดโรคเรื้อนได้ ท่านก็มีพระกระแสรับสั่งความตอนหนึ่ง ว่า เมื่อกำจัดโรคเรื้อนสำเร็จแล้ว เมื่อได้ช่วยตั้งโรงเรียนราชประชาธรรมสัยช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเรื้อนแล้ว
ค่ะ
เมื่อทำโรคเรื้อนสำเร็จมูลนิธิก็น่าที่จะ ทำต่อ ในการช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์
ค่ะ
ที่มีปัญหาในขณะนี้ โดยเราให้ทุนเป็น3ระดับ
ค่ะ
คือทุนระดับประถมศึกษาปีละ 4,000 บาท
ค่ะ
ทุนมัธยมศึกษาปีละ 5,000 บาท
ค่ะ
ทุนอุดมศึกษาและอาชีวะปีละ 6,000 บาทซึ่งต่อมาเราก็เพิ่มเป็น 8,000 บาท
ค่ะ
นี้ในลักษณะการให้ทุนเนี่ย คือเด็กเหล่านี้จะต้องมีเงื่อนไขว่าอันที่หนึ่งพ่อแม่ตาย หรือพ่อตายแม่ตาย
ค่ะ
เป็นกำพร้านะฮะเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ไม่เป็นโรคเอดส์
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในความปกครองของ ผู้ปกครองเช่นสมมติว่าปู่ย่าตายายนี้พอปี 2542 เนี่ย ก็เป็นปีที่ในหลวงครบ เจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา
ค่ะ
66 รอบ เราก็คิดว่าน่าจะทำโครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อโครงการจากช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์เป็น ราชประชาสมาสัย เฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์เพื่อจะน้อมเกล้า เฉลิมพระเกียรติท่าน72 พรรษา
ค่ะและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้าสนใจที่อยากจะร่วมบริจาคนะคะร่วมสร้างความดีสามารถที่จะบริจาคตรงกับมูลนิธิได้เลยหรือเปล่าคะ
โครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติก็สามารถที่จะร่วม เฉลิมพระเกียรติด้วยการบริจาค อย่างที่คุณแนนได้แนะนำมาที่มูลนิธิ
ค่ะ
เมื่อเขาประสบความสำเร็จในการศึกษามีอาชีพเขาจะได้ช่วยเหลือพวกเขาต่อไปครับ
ค่ะและวันนี้นะคะนายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระรามสูตรนะคะประธานมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณคุณแนนอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะเห็นข้อแตกต่างหรือเปล่าคะดูวันนี้นนนี่เธอแบบว่า สวยเซ็กซี่ผิดปกตินะดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ดูดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมอยากจะรู้ไหม
โอ้ ต้องรีบบอกเลยคุณเพื่อนค่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยจะต้องออกงานแล้วต้องหาตัวช่วยเพื่อนหน่อยนะ
ได้เลยถ้าอยากจะรู้อยากจะทราบว่าเป็นอย่างไรนะคะตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะดิฉันเองนะคะก็มีผู้เชี่ยวชาญจะมาคุยกับคุณอุ๋ยขอต้อนรับค่ะคุณอภิรดีโคสิทธากุลด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นวันนี้บอกว่าสรีระผู้หญิงไทยเรามักจะมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมคะเป็นยังไงอะคะแต่ละช่วงวัยของหน้าอกอะเนาะ
ใช่ค่ะก็ ผู้หญิงเราก็เริ่มจะมีหน้าอกตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นก็เริ่มจากอายุ 11 ปีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ อ๋อพอ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
16ก็จะใหญ่
ก็จะมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่พอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากใหญ่แล้วก็
อ๋อระดับที่มันควรจะเส้นตรงใช่ไหม
ย้อยลงเรื่อยๆ
แล้วทำยังไงอะคะให้อกมันยังแบบสวยอยู่ได้นานๆไม่หย่อนคล้อยไปตามกาลเวลาคะ
ค่ะ ค่ะแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Artisan Bust Firming Cream ค่ะ
ค่ะตัวนี้ช่วยได้จริงๆเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแถมปลอดภัยด้วยเพราะว่าสกัดมาจากสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
100%ธรรมชาติ
แน่นอนเพราะขนาดที่ฉันใช้เองนะคุณนะยังไม่แพ้โดยเฉพาะยิ่งตรงบริเวณเขาเรียกว่าจุกตรงจุกอะบางคนเคยใช้นะยี่ห้ออื่นไปหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า มันจะแพ้ๆใช่ไหม
มันจะแสบมันจะแพ้
เออบางคนก็บอกว่าห้ามทาบริเวณนั้นด้วย
ค่ะแต่ตัวนี้ทาได้หมดเลยค่ะ
ตัวนี้ หรออู
ช่วยทำให้สีสวยงามด้วยผ่านการทดลองและวิจัยแล้วว่าใช้แล้วได้ผลจริง
้ นี่
มากกว่า 10 ปีแล้วนะคะที่ถูกใช้ในต่างประเทศและก็มากกว่า
อ๋อ อ๋อ
40 ประเทศด้วยนะคะที่
เอ๊ะแล้วมันมีส่วนผสมอะไรคะทำไมเราถึงช่วยให้มันกระชับได้